เอาว่างหันนั่นหม้อ
ว่างหันต้มเครื่องจ้ะ
ต้มเครื่องเอาไปอั่น
เอาไปตำ
ตำแล้วเด้อพี่น้อง
นี่แม่น้องไผ
น้องไอ้กำลัง
เอาใส่หมดเลยบ่แม่น้องไป
เพื่อ เพื่อมันสิเข้าเนื้อเข้า
เตี้ย เอา
นั่นสิได้นัวๆจ้ะ
โอ้ครับปานยังแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ฟดอ้ออ้ออ้อเด้อพี่น้องบาดนี้อุ้ยเครื่องหม้อ หม้อใหญ่ครับพี่น้องบัดนี้
หอมห้อยหนาจ้ะ
อ่า ไปขูดลงไปต้นหอม
แกงไก่เด้อพี่น้อง ยินมาง่ายดอกใส่
<laughs>
จ้า จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
โอ้ยปานเสียความลูกพี่น้องเลยเอาสวัสดีครับอ่ะมื้อนี้ครับพี่น้องพร้อมทีมงานสี่สาวในตำนานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มีของฝากของตอนครับแรกนี่ครับพี่น้องเอาซื้อวันแรกใส่ไปมันช่วงบ่ายๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
มีของฝากของตอนมาถึงอ้าวของผู้ใด
มาหึงมาหึง
มาถึงครับพี่น้องอ่านเบิ่งกันนะแม่มันสิน
คุณลาตีหานโงนพะนะพี่น้อง
มาเป็นแฟนบ้านเนาะ
อืม เออโอ้
บ่บ่เป็นบ้านอันป้า
ไอ้แฟนบ้านไปหาหลานอยู่พุ่นอืม
ฝุ่นไปเลี้ยงหลานอยู่ว่าปี
มามาจากไสแล้วแม่มันสินจังหวัดใด
จังหวัดหนองคายพะนะจ้า
อ๋อ มาแต่หนองคาย
จ้า
แม่นเอาโอ้แสดงว่า
หมู่แปดตำบลนา
นี่เนี่ย
จังหวัดนี้ก็เจ้ามันเนาะก็เจ้า
งิ้ว
แต่บางก็น่าจะสิหยัง
เฮ็ดเวียกดุอืม
แม่นหยังบุพี่น้อง
หาลูกกันครับพี่น้องสิแม่นอิหยังในนี่ครับในกล่องอันนี้น้อยนี่ครับนี่
แกะซอยกัน
อืมแกะซอยกัน เออสั้นได้ไหมอืม
ง่าย
บ่ได้ยาก
เอา อืมถือมีดมาเห็นหยังยาแกะได้ก็ว่าดีเนาะ
นิ้วยาดีอยู่
หารุ่นกันเด้อครับพี่น้องสิแม่นอิหยังในนี่ครับวันนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ฝากของตอนมาให้ครับพี่น้องเอา
หือ กาแฟกับหัวจักว่า
ออกแล้วเนี่ยออก
ไป
ได้ของฝากไหม
แล้ว
แม่น
กาแฟหัวจักเอาแจกของฝาก
กาแฟก็ว่าแม่นเอากินบ่นอก็สิว่าได้เนาะกาแฟว่า
ขึ้นเชียงหน้าคือหมูตอนแรกอยู่
อืม ไว้
ธรรมดาบ่ขึ้นมาว่าไง
อืมเรายินเสียงหวัดดีเนาะอืม
ได้ยินเสียงว่าสวัสดี
เอาออกมาแล้วครับพี่น้องบ้านนี้
ไม่หยัง
ปึ๊บแม่ผดังเลยอะพี่น้องเอ้ยกระเป๋ากระเป๋าใส่กบครับบ้านนี้
ถุง ถุงใส่กบใส่ปลา
มีปีน้อยมีปีน้อยพร้อม
มีจดหมายพร้อม
เอาอ่านปีตะเกิน
ถุงใส่กบใส่ปลาเห็นบ่เอามากันไหนไม่บ่เห็น
อ่านปี อ่ามีปีพร้อมพี่น้องเอ้ย
ไม่หยังเนี่ย โอ้เป็นไพ่
เอาคนไพ่
ถุงยาง
เอา
จะบอกแล้วว่าถุงแลนน้ำสิบล้อ
อย่าสว่า <laughs> อย่าสว่ากระเป๋าเฮาใจ
เออ โอ
โอ้้ย
มีสิบพร้อม
สิบพร้อมมาปุ้ยบ่ได้ใส่อีหยังเนี่ยเอาใส่ของยังไงใส่กบ
อืมเข่าทาเลยพี่น้องบ้านนี่ ใส่หูดหูดบ้างก็ได้
วิบ่แม่นหรอกประตูใส่กบบ้างแน่เพิ่นอัน
ใส่หลักงัวพี่น้อง
อืมรัก
อืม
โอ้ย
อย่าว่าบ่
อืม
อย่าบ่
เอาอีหลีเด้อล่ะได้คือกันเนี่ย
ป้าปุ้ย
หาสารพัดประโยชน์
สารพัดประโยชน์ล่ะ
อืมได้ทุกอย่าง
อืม
บ่บ่บ่แม่นว่าเว้าบาปดอกอีหลีล่ะ
เอา
ใส่ได้ซุแนวล่ะที่
พี่น้องใส่ได้ทุกแนว
ใส่กบ
เพิ่นเอามาให้แล้ว
ไพ่เอ
ใส่กบ
สารพัด
ฟซี
ใส่กบใส่ปลา
สิได้ซุแนวอ่ะล่ะ
เออ
พอดีล่ะพี่น้อง
มีสิบพร้อมบ่แม่นติ
เดี๋ยวเด้อเนี่ยเด้ออ่านก่อน
นี่ตัว เอออ่านบานนี่
อ่านอ่าน อ่านก่อน
อืม
หวัดดีจ้าทีมงานอิสานบ้านดงน้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาเอาเอาเป็นภาษาอีสานเลย
บ้านเฮาซะเออบ่ต้องมา
หวัดดีจ้าทีมงานอิสานบ้านดงน้อยสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับ
จ้า
เบิ่งเบิ่ง
ผม
สวัสดีจ้า
ทุกคลิปกะม่วนสู่คลิปละจ้าเห็นพากันไปหากินสู่ มื้อก็เลยคิดว่าอยากมีของฝากเล็กๆน้อยๆให้ทีมงานเนาะจ้า
โอ้ขอบคุณขอบคุณหลาย
เย็บเองจ้าบ่งามดอกจ้าพ่อรุ่น
โอ
ๆโ
้ดี
แต่
อ้งาม
แท้
ก็อยากส่งให้
งามงามอืม
อ่า
คือสิพอใส่กบใส่ปลาได้
นั่นว่าตัว
อยู่เด้เนาะจ้าฮ่าฮ่าฮ่าพะนะพี่น้อง
แนวใจป่าได้ ได้เทิงกบเทิง
นะ
เอาฮ่าฮ่า
ปลา ก็สิดีเด้เนาะ
ราคาบ่แพงแต่ก็เต็มใจให้เด้อจ้าพ่อรุ่น
อืมโอ้ขอบคุณหลายๆ
จากแม่
จากแม่น้องภูผาหนองคายจ้า
เด้อจ้ะ โอ
โอ้
ขอบคุณหลายๆเด้
้ห่วย
ขอบคุณหลายๆ
อ
ครับพี่น้อง
เด้อจ้า
ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อจ้ะอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเด้อจ้ะที่หยิบมาให้เพิ่นหยิบด้วยมือเพิ่นเองมันบ่แม่น
น้องผู้ จากแม่น้องผู้ผาอืม อืม หยิบจักตัว
อ๋อโอ้
เตี้ย
จัก
หยิบจับเพิ่นเฮ็ดเอง
เย็บจักกับมือคือ
โอ
แหม
เก่าล่ะ
้ที่เขาว่าเป็นเอาเส้นเข็มดนเอาอ่ะอืม
เพิ่นเย็บเอง เพิ่นหยิบเองแหมโอ้
อ่ะ
เย็บ
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอง
มียักถุงมีหาถุง
จ้ะ มีหาถุง
หาถุง
อ่าคู่ละถุงพอดีครับเนี่ย
พอดี
เอาผู้ที่หากับหอยไปกองกลางนี่ละอืมอืมอ่าก็ขอขอบคุณขอบคุณครับไพ่บักกัน
ใส่ได้สุสารพัดเนาะ
อันนี้
ไม่ตัว
อันนี้น้อยๆ
เนี่ยเรียกเอา
แม่น้องไผ่มักน้อย
บู๊หาไพ่เบิงไพ่เบิง
ใส่ได้
มักน้อย
สารพัด
ประโยชน์
อย่าง
บ่มักน้อยมักใหญ่ๆ
บ่มักหน่อยสิบ่พอใส่
ข
หลายๆเด้อที่คิดฮอดคิดถึงทีมงานอิสานบ้านดงน้อยนี่ที่เฮ็ดมาให้ใส่สิ่งใส่ของใส่กบก็ได้
อันใดก็ดีหมด
ใส่ปลาก็ดี
ขอบคุณหลายๆ
แม่น
ย่าไปใส่เบ็ดใส่กลางเอาปลาขอนถือไปถือมันหอบใส่หอบใส่
ใส่เสียปลาได้บ่ โอ้ยอย่าว่า
ห่วย <laughs> เอาพูดอืม
สิได้หมดล่ะย่าเพิ่นได้สารพัด
อืมเอาพอได้แลนน้ำสิบล้อตี
ซุแนว
ขอบคุณหลายๆให้เจริญรุ่งเรืองให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเด้อจ้ะ
แม่คุณอหย่างแม่น้องผู้ผา
แม่น้องภูผา
จ้า
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับ
น้องภูผาก็บอกไงฟังความ ไอ้เรื่องง่ายๆ
เรียนจริงๆจ้ะ
อ้าวมื้อนี้เปิดของฝากของตอนแล้วมื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้มีเมนูหยังน้อแม่น้องไผมื้อนี้
แกงไก่ใส่แกงอัน
อืม อืม
ไก่ใส่ข้าวปุ้นจ้ะ
โอ้มาสิแกงโดนแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
แกงน้ำยาไก่ น้ำยาไก่
อาจังเบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
ยาไก่
น้ำยาไก่แต่ว่าไก่ตีคือไก่อะแม่ไผ่บุ
โอ้ ว่า เออ
อย่าว่าไก่ตัวใดเด้อผู้รุ่นมาเบิ่งเอาเด้อเจ้า
อัน
ว่า
น้ำยาไก่ปลาแดกปลาร้าพ่อดาว
บันดอน
บ้านดอน
เอออ่ะลุ้นกันได้อพี่น้องนะสิบ่าวปุ๋ยสิพาไปเบิ่งครับแม่น้องไผครับที่เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ่นเนาะน้ำยาไก่ครับน้ำยาปลาแดกปลาร้าอาจารย์ดาวบันดอนครับแซ่บนัวคู่คั่วคู่คุ้นเด้อพี่น้องเด้อไก่อ่ะ
ไปหาไก่ก่อนบ่ปุ๋ย หาไก่
ห่วย
ไปไปไล่ไก่เลย
ถือโตบ่เด้อ
มักตัวใดเอาตัว
ยังไม่
คือสิว่าจังซั่น
นั้นล่ะไป
ยังสินเอาสีนั่นติโอ้ยผ่าไล่ทหาร
อ่ะสีใด
โอ้
ยังดี
ขันยาบ่คือกัน
เอามาแล้วดอกพี่น้องไอ้ปันกันมาลงโตได้อล่ะ
เอาไว้
แล้ว
เออเอาปันกันมาลงโตเด้อพี่น้องเด้อ
ไปกระเป๋า
ลงอยู่ลงอยู่
ยาไก่เด้อพี่น้องฟักไก่ครับเจ้าของไก่บ่อยู่
เอาฟะ ไอ้ปุ้ย
เจ้าก็ถือตัวบ่บ่
ถือบ่ถือก็เอาลวดเฮา
เดี๋ยวไปรุ่นมากกับหูจักดอก
แล้วมาเบิ่งขนเอา
เนี่ยฟักไก่หน่อยกันพี่น้อง
ไอ้ปุ้ยมาฟักไก่กอกน้ำแล้วแท้
เป็นหยัง
ที่ว่าถือปรับทั้งอันปรับเอาอันไก่บ่ถือตัวทั้งกอกน้ำติเฮา
ฮักเตี้ย
อันนี้ก็ข้างหม้อเตรียมไว้พี่น้อง
อันนี้อั่นเฮาสิต้มเครื่องไว้ถ้าตำจ้ะ
ต้ม เครื่องแกงก่อนเด้อพี่น้อง
พริกลงต้ม
มีหอมแดง พริกแห้งกระเทียมไผ่ชาย แม่หยังแหน่ตะไคร้ติหยัง
ตะไคร้ข่าจ้ะสิเอาไว้ถ้าคั่วใส่ไก่
ไข่ข่า ใบมะกรูด
อันหมู่นี้เราสิตำ หมู่นี้เราถ้าคั่วใส่ไก่ให้มันหอมหอม
อ่าต้ม
แบ่ง
จักหน่อยกันเด้อพี่น้องมันจั่งสิตำง่ายๆจ้า เอาว่างหันนั่นหม้อ
ว่างหั้นต้มเครื่องจ้ะ
ต้มเครื่องเอาไปอั่น
เอาไปตำ
ตำแล้วเด้อพี่น้อง
อันนี้แม่น้องไผสิคั่วจ้ะ
น้องไอ้กำลัง แม่น้องไอ้กำลังตำอยู่ทางพุ่น
คั่วไก่กัน อ่ะ เอานี่ใส่นำ
คั่วไปจักหน่อยให้มันออกน้ำจักหน่อยติยายังเติมเรื่อยๆติน้ำ
แม่น ใส่เกลือจักหน่อยเด้อ อืม คั่วก่อนบัดนี้ ไฟดีคัก
เอาพี่น้อง
ตามมาพี่น้องทางนั้น
<laughs> กำลังตำกำลังตำตำ
บอก บอกบ่าวปุ๋ยมาผากให้แหน่ก็บ่มาพี่น้อง
พี่น้อง
เราฝากไก่ให้บังหันเอาว่านางเศร้ามีแห้งอย่าก้าวกันพะ
วางได้ เรานั่งภาคอยู่ไกลๆพุ่นเด้อพี่น้อง
ปูน ปุ่นแล้วนางตีค้อนปอกปอกขึ้นให้เราเศร้ามีแห้งจะก้าว
อดเอา
บอกว่าพากให้ข่อยแหน่สะดอกเอาถือกล้องไว้สิพากให้พะนะ
เราเลยนั่งภาคอยู่ทางพุ่น
พี่น้องสิได้ยินบ่ล่ะฮะ
จาก
อาตามตามเฮาบัดนี้ตามเครื่องเด้อพี่น้อง
ตามเครื่องเด้อพี่น้อง
ตามต่อไป
บ่ท่านตำอยู่เท่าท่านแล้ว
บ่เดี๋ยว
เอาละครับพี่น้องบ้านนี้มื้อนี้แม่น้องไผว่าสิขัวปลาแดกปะนะ
อันคั่วใส่
อ่านี่ครับเด้อครับพี่น้อง
เครื่องก่อนจ้ะ อันนี้ผงนัว
ปลาแดก อาจารย์ดาวบดอนครับขู่ขั้วขู่คุณเด้อพี่น้องเด้อซื้อติดบ้านติดขั้วไว้เด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ยครับพี่น้องผู้บ่ผู้จำกินกับเขาวก็แซ่บเด้อพี่น้องปลาแดกดาวบันดอนครับขู่ขั้วขู่คุณเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาลงไป
อ่ะ
เทลงไปจ้ะ
ซื้อหน่อยครับก็ขายซื้อหลายหึงถือคนว่าสร้างเป็นสิได้
คั่วใส่ก่อน
เอาใส่หมดเลยบ่แม่น้องไผ
เพื่อ เพื่อมันสิเข้าเนื้อเข้า
เตี้ย เอา
นั่น สิได้นัวนัวจ้ะ
โอ้คักปานหยังนะพี่น้องเอ้ยเอาจั่งซี้ละเพียงส่งใส่ข้าวปุ้นกินละเพียงคือหอมคักแท้
เด้
โอ้ยคักครับพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บดอกบ่ปุ๋ยปลาแดก
แม่น ปลาแดกแซ่บกว่าลาบงัวเพิ่นว่า
จ้ะ
มันใส่ผี
โอ้จักถือตัวบูเราท่านมาได้พี่น้องเอ้ย
เห็นได้กระแจบก็
มีตู้บอกว่าจับเอารวดลงมาท่านว่าไม่ไม่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเศร้าขาได้ตัวใดก็ตัวนั้นล่ะเอาละครับหมอกำลังจีครับพี่น้องเสียงฟดเป็นดังอ้อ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 พี่น้องเด้อบัดนี้อ้าวมาเนี่ย
เกลืออีกจักหน่อย
มันเป็นยังไงยาสูบ
แม่น้องไอ้ตำเครื่องให้อยู่จ้ะ
อืม เอา บ่กล้าด่าไม่ตู้ดอกว่าผู้ใดบอกก็ตัวนั้นมีตู้บอกก็สิว่าจังซี่ล่ะเห็นเนาะมีตู้อื่น
ข่อยนี่ละเท่า
ตัวมืออันคุ้มหน้าผากก็เนาะพี่น้องเอ้ยเราคือน้ำยาไก่พี่รุ่นบ่เหรอเอาแต่สิไก่ตีไก่หยังแล้วพี่น้องว่าแต่ลงในกระทะครับพี่น้องถือปลาแดกอาจารย์ดาวบันดอนเขาโอ้ยคักขนาดกินหอมห้วยห้วยพี่น้องเอ้ย
เบาๆ
คุณฟังเสียงเลยพี่น้องเด้อได้ยินบ่เสียงฝดอ๋อๆอยู่พุ่นโอ้ยคักขนาดมันเอาให้แม่น้องไปขัวสักข้าวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
ได้ยินตั่ว คั่วให้มันเข้าเครื่องก่อนบ่ปุ๋ย
โดนว่าแม่น้องไปนี่
โดนเติบอยู่ท่าท่าเครื่องแกง
เจ๊เขาว่า จะหอดสามทุ่มบ่คือ
ท่าเครื่องแกง
โอ้ถ้าเครื่องแกง
สวยแล้วกันไหม
อันแม่นอสมแม่นตามบ่บูพี่น้องยินแต่เสียงอันสากฟาดโคกดังปองแรงปองแรงปองแรงอยู่พุ่น
โอ้
เอาตำอยู่ตำอยู่พนังหูยินอยู่ ปาดตู้
เอา
อสมอเฮ็ดแน่นอนนะพี่น้องมันเล่าตำเมื่อเราเฮ็ดจังไดมันคือเล่นแหลกคักแหลกแน่เสีย
ขัวใส่
เอาสักขนาดพ่อได้หยัง
อ้าว โอ้
ทำให้
เอาละครับตัวนี้
ขัวใส่บัดนี้ก็สิเปลี่ยนหม้อเด้อบัดนี้เนาะ
ห่วยคือสิว่าจังซั่น
พู้น
ว่างก่อน
หม้อแกง
โอ้ หมอใหญ่บ่
จ้าพู้นหม้อสิมาใส่
เอาอย่าบอกเราว่างเราซื้อหนอยู่หั่นละอืม
<laughs> หม้อว่างบ่ได้
อ่ะ อันยามนี้ใครอยู่ดอกนี่โอ้ยคักขนาดพี่น้องเพิ่นว่าล้างคุกได้แม่น้องไผตุละตุละตุละเทจากก็ว่า
โอ้ยหอมแล้วบัดนี้ ล้าง แม่น้องไผ่ต้องล้าง
เอาสูตรนี้ห้ามลอกเลียนแบบได้พี่น้องหันจากเฮ็ดก็ไปเฮ็ดเลย สูตรน้ำล้างโคกครับนี่
ต้องล้างเอาล่ะเนาะพู้นเครื่องเต็ม
โอ้ ย
ตามนี้
เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ยจะอยู่ใต้ร่มเด้อ
ล้อน้ำให้นะ
คักขนาด
เอาน้ำมา
อืม
พู้นมีผู้ซอยหลาย
โอ้ยรถบังใส่แล้วอืม
ตามนี้มันบ่
นี่ล่ะ
เอานั่งอยู่ซื่อๆบ่ได้ดอกสิบ่ได้กิน
บ่ได้
นี่
นะซอยกันเฮ็ดซอยกันทำพี่น้อง
ให้กำลังใจอยู่เด้
ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำมันจะได้กินไว้
เอามาอีกก็ดีคือกันล่ะ
อืมมันตะลุมก็ลุมมาเลย ฮะอันเป็นนั่นกันบ่พอก็ต่อสายยางมาเด้อ เฮ้ ยินบ่พี่น้องรส
หอมห่วยๆแบบ
รสชาตินี่ บ่ผิดหวังได้แม่น้องไผได้เฮ็ดครับ
เฮ็ดซอยกันล่ะพี่น้อง
นี่คือน้ำยาครับข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวสิใส่ปลาปุ๋ยอีกอยู่เด้
ว่าแซ่บ
อ่า
มากคือใส่
เอาบัดนี้เอาเปลี่ยนหม้อ
เปลี่ยนหม้ออันนี้ได้ค่าอยู่นะเอาเล่นบ่
นั่นล่ะ แม่นเอา
อ่าเปลี่ยนหม้อเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยร้อนพี่น้อง
อันนี้เป็นน้ำที่แม่น้องไผตักออกเอาไปตำเด้อพี่น้อง น้ำพริกแกงว่าง่ายไป
เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาต
เอาบาทค่ำก็ได้
เอาเลยนั่นวะนอนใส่ใส่หยา
เดี๋ยว
ดิ
ต้องต้องขออนุญาตก่อนเด้อจังที่ทำให้รับอนุญาตจะบึงที่ อ่ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องกระทะร้อน
โอ้ยฮ้อนตัวข้างไฟว่างหันนี่
คนก็ร้อน
อ่ะโลกเรียบร้อยแล้วผลบอกไปพี่น้องไอ้บัดนี้ โอ
ตอนไหลเด้อพี่น้อง้
ขาขนาดตับตอนนี้ครับเขาไอ้ขาน้องซ้ำคุบเข้านี่พี่น้อง
เต็มหม้อ อ่ะให้หม้อเดือดอีกก่อนเด้อพี่น้อง
จะจะบอกเฮี้ยงนะพี่น้องได้ถือตัวบ่ถือตัวเด้อ วัยรุ่นพันมากครับ
โอ้ยหยาตู้อยู่อยู่
อ่ะถ่าแซ่บๆกันเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับมื้อนี้น้ำยาปลาแดกครับอาจารย์ดาวบันดอนดาวบันดอนนะครับกูคั่วกูคุ้นครับพี่น้อง รสชาตินี่โอ้ยบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
สร้างใดพี่น้องสร้างใด
อ่ะสร้างได้เด้อพี่น้องเด้อที่ Lazada ครับพี่น้องอาจารย์ดาวบันดอนครับกูคั่วกูคุ้นเด้อพี่น้องเด้อ
Shopee ก็ Lazada ขวดละสี่สิบห้าบาท
อ่ะ Shopee กับ Lazada พนะแม่น้องพัดเอ็นสินว่าอืม
แม่ของมันสี
อืม
แม่น้องซี
อืม โอ้ย
หลายแม่หลายกระได
หลายแม่หลายพอกสาวปุ๋ยพอกแม่วันศิลพี่น้องเจ้าใครเป็นไผ
ทั้งสิแม่น้องไผ่
เอ้ย
โอ้ก็แม่น้องไผ่อยู่หันเลยหลง
อยู่นี่ไม่อยู่สามแม่สี่แม่พุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเจ้าเสียวแม่ได้ก่อน
หม้อกำลังเดือด
หาเล่นแก๊สครับจักเล็กจักน้อยเด้อปุโถแก๊สไม่ใช่ตูมันซอยขาเฮ็ดขาเฮียนได้หมดตัวนี้
คักบ่ดอกแก๊สเรา
หา โอ้ยดังวางสามเทียนเสาเราต่อไม่ตู้มัดได้เสียตัวมากมาไว้
อ่ะอันนี้ลงเด้อ
อันนี้อ๋อโลหิตครับพี่น้องโลหิตลงไปจักหน่อยโอ้ยอ่ะลงไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมานี่ รอสักข้าวเด้อพี่น้องให้มันเดือดจากข้าวขึ้นให้มันฝุดอ้อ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 หมดละครับจังเอา พี่รุ่นมีข่าวไลน์มาบอก
สวัสดีครับเป็นยังล่ะ
จับพิษตัวบ่บู <laughs> สายไปซะแล้วล่ะลูกหมอแล้วเด้อพี่รุ่น
เฮ้ย เตี้ย เอาแซ่บคือเก่าล่ะก็ว่าซั่น
ฮะ ฮะ
ไก่ตีไก่เถิกจำติล่ะ
ใกล้ถึกแล้ว
เออบ่แม่นเดี๋ยวจังแซ่บ
โอ้ยเอาสิวางสั่นตัวเจ้าน้ำมึงขนเอาเด้อกันวางสั่น
โอ้ย โอ้คืออยู่ดอก
เอามาแต่ใส่ก็ว่าไปทะลุตี
ว่าไปเบิ่งอันสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮียน
อืม
แล้วพุ่นล่ะสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง
อ่าเดี๋ยวนี้พันแล้วเนาะ
แม่นแม่นอีกโดนอยู่ประมาณเดือนหกพุ่นล่ะ
อ่ะ รอเบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับ
อ่ะมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ฟดอ้ออ้ออ้อเด้อพี่น้องบาดนี้อุ้ยเครื่องหม้อ หม้อใหญ่ครับพี่น้องบัดนี้
หอมห้วยหนาจ้ะ
อ่า ใส่ขูดลงไปต้นหอมปุ่นมีตัวแก๊สมาเสริมอีกครับนี่โอ้ขนาด
นี่พี่น้อง
ไก่พอซิมไปแม่น้องไป
พอซิมแล้วเด้
เอาจัดไปกัน
มาเด้อพี่น้องมาซิม
อ่าครับ เอามากินมาสั่นไข่แนวสิว่าดิ เป่านี่ล่ะ เป็นได้คือ
ไปปลาแดกอีกจักหน่อย
เอาจัดไปอืม
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเด้อพี่น้อง
อ่ะคู่พัวคู่คุ้นเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกอาจารย์ดาวบานอนครับ สร้างหน่อยก็ขายครับสร้างหลายหึงถือคนว่าสร้างไว้บุละเจ็ดแปดโลเก้าโลเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาอีกหน่อย แซ่บบ่ทันใส่น้ำปลา
อ่าพ่อค้าแม่ขายสนจิตสนใจอย่าไปขายหน้าร้านเด้อพี่น้องเด้อจัด
แซ่บแล้วเด้ป้าปุ้ยบัดนี้
เอาขันจัดไปครับบัดนี้
เอาว่าบ่เชื่อชิมอีกรอบ
โอ้หาเลย ที่ไปที่มาเอามาในกองเขาจะว่าเด้อ
เอาข้าวปุ้นมาจักจานนะ
นะ ไปเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับน้ำยาไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าบัดนี้แซ่บแล้ว
น้ำยาไก่บ้านครับสูตรปลาแดกอาจารย์ดาวบันดอนเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
อ่ะโป้ง
ไปพี่น้อง
พี่น้อง
กินหินแล้ว
แกงไก่เด้อพี่น้อง
ยินว่าไงดอกสิ
ยังไอ้เฟียไอ้ปุ้ยคือเฟียอั่นตะห่มม่วง
อยากกินบักม่วงหน่อยติ
ม่วง ดกดกพี่น้อง
เฮ็ดแจ่วปลาแดกนี่
ทุบเปาะทุบเปาะนะ
สิบ่แซ่บติฮะ
ดกคักดกแน่จนงากองคันมันบ่หล่นนี่ข้อยว่ามัน
น้ำลายไหล
อีปีนี้บักม่วง
เอาหนีบ่หมด
ดองเด้อปุ๋ย
ฝนฮ้อนสิดีอีกติฮะ
ดอง
ไผสิดองก็สิยากคือเก่า
ดีนะเฮ็ดหน้าแต่หัวปีนี่
เออ
<laughs>
ปีนี้ฝนอันบักม่วงรกสุต้น
เดี๋ยวสิดองไว้จักถังอยู่
ขายดีเด้อ
เนาะ
อย่า
ดองไว้
ดอง
เพิ่มให้มันเข้า
นะเฮา
เฮาสิเฮาสิดอง
เจียนเด้อ
ห่วยที่บวกถือที่ไม่ถูก
ใส่โอ่งรถฮะ
อย่าเพิ่มให้มันเข้าเจียน
ยินบ่บักม่วงหาเพิ่งเขาแกนเด้อไม่ถูกบอก
อ๋อเพิ่นเพิ่นบ่ให้เข้าเจียนติเพิ่นดอกเออ
ไปครับพาพี่พาน้องครับก่อนที่กินกับปุ่นเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ พาพี่พาน้องคืนบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้
หลายคักดกคัก
นี่ครับ
อ้อมต้นอยู่
โอ้ข้าขนาดพี่น้องเอ้ย
เป็นดกคักปี
ว่านะ ม่วงครับโอตัวเนียนเตียนอยู่มาเอาเด้อแฟนครับสุหมองสุบอนนะกินบักม่วงแก่แก่แดดเด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยกินแล้ว
นี่ครับบักม่วงโอตัวเนียนเตียนอยู่
เขาบอกว่าส่งให้เด้อแม่นถึงส่งบ่เป็น
ฮึม
ทุกบ้านเพิ่นไปอยู่ที่แบบนี้ เออตอนตอน
แม่นอยู่ยาบ้าน แต่ว่าอั่นเพื่อนเพิ่นบ่อยู่บ้านผู้เพิ่นบ่อยู่บ้านก็สิ
อืม
ประตูขอซ้ำเนี่ย
อืม
โอ้นี่สิบ่ปุ้ย
นั่งอยู่ไสก็พี่น้องก็สิเห็นคือเก่า
มามาเนี่ย
ตามพออีไปใส่
มามาพี่น้องมากินของกัน
บ่ปุ๋ยเอาซ้ำเอานี่ให้แม่มันกิน
เก็บแซ่บกัน
เอาเนาะมา
อัน
เอา
อันนั้นอันนั้นมันตื้น
เนี่ยมาจานแบนบัดนี้
มันตื้น
คนตื่นเตี๋ย
นี่เอ้ยเอานี่ยังเลย
กินเลยในจานนั้น
ยันแบนแฟนทีม
เอา
โอ้
มาเด้
เลยเตี้ย
ยพี่น้องมาเด้อเปลี่ยนคนละแหลกจาน
อพี่น้อง
อืม
กันจานกัน
อืม
มามาพี่น้องมา
ผู้หนึ่งเอาทิศผู้หนึ่งเอาจานเลยดอก
อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาใครดอกพี่น้องจะขอไก่มาแล้วบัดเนี่ย
แฟนคลับตัวหมองตัวบอล
อืม
ไม่สู้เลยรับผิดผู้เดียว
เตี้ย
อืม
ไปรุ่นบ่อยู่เนี่ยไฟป้านจับบ่ไก่ไว้เตี้ย
บ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เลย
อืม
ผักแบ่งไว้จังเอาจานไหม
นี่นี่ เดี๋ยว
แม่
พื้นบ่ค่อยเสมอ
เต็งขาอีหล่าติ
อืม
ก็สินั่งจังได
ทางคุกๆคัก
เต็งขาเพิ่น
พอสิรถมาไถเอาสมอก็ย่านว่ามันไงพะนะ
ๆอืม
อืม
ว่า
อืม
ไผขึ้นก็สิไงซั่นตัว
เศร้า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 พะนะ
อืม
เนาะผักนี่
อันนี้เออ
บ่ยากดอกแขนยาวอยู่ดอก
อืมเอา
มีสอนไปเอ๋อ
บ่ได้ไปเอาผักขา
บ่เป็นหยัง
เนาะ
โอ้ยยาลืมบอก
ว่าแต่มีตอน ว่าแต่มีตอนบ่ยากดอก
อันนั้นเด้มียอดบ่
ยอด บ่ของยาก็มีผลช่วยด้วยอยู่
บ่
เอาแนมเบิ่งแล้วเด้ว่ามันบ่มี
ยามี
อืม
มีมี
เออมันยังไปเอา
แล้ว
เนี่ยเรากินลงน้ำกลนกันเลย
กินน้ำก้นก็ได้พี่น้อง
ลงหมองเดียวหมด
เด้อแฟนครับกินของกันหลายผู้หลายคนครับ
เอามาพี่น้องมา เฮ้ยเป็นหยังแหมเขาไม่อีก
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
พี่น้องเป็นจังสีแสบน้ำ
โอ้
เห็นสด
ยุ่มมาได้ทีมงานก็เดียวเบื้องหน้าพี่น้องเลย
บ่บ่เบิ่งดอก
เอาเลยตามสบาย
อืม บ่ปุ๋ยมีหอดลวกผักเล่น
ลวกผักกินไม่ตัว
แม่น
ผักลวกลวกผัก แบ่งไป
เดี๋ยว
แขนยาวแขนยาว
นั่งถือกโน่นพอดี นั่ง
อืมพอดีตัวเตี้ย
พอดีเลย
นั่นละ
อยู่ท่าใดบ่
พอดีเลยโยดถึงตอน
อ้าวทัพพีคือหมันแท้
อืม
ตักถึงแต่ตอนเตี้ย
ทักถือตั้งแต่
อืม
แม่นบ่แม่นเพิ่นรุ่นคนไว้ก็เล่งคักๆแต่ลงล่างซะพี่ติ
เฮ้อ ลงไปติเตี้ย
เด้อมื้อนี้กินข้าวปุ่น แกงน้ำยาไก่ ปลาแดกปลาร้าพ่อดาวบันดอนแซ่บนัวพี่น้องมาเด้อแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนนั่นล่ะ
จับอยู่
เอา
เผ็ด นิดหน่อย
หอมบ่วัยรุ่น
หอมอยู่ โอ้ผมรักซ้ำหมองเลย
อืม
อืม
ปลาแดกเพิ่นใส่หยังก็แซ่บเด้
อืมข้าวปุ่นก็งามเนาะ ปุ่นค่ะ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งน้ำ
อืมข้าวปุ่นเขางามไปกินน้ำพุ่นพอยังเดินหิวไกลๆ
ตำทะเล ก็แซ่บพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อแม่ตุ
บ่เป็นหยังยะอันนี้สิปอกบักเกษตรใส่สันได้บ่ปุ๋ยว่าท่านครบผัก
อ๋อติ บ่บ่แม่นท่าทัพพีซั่นดอกว่า
บ่สิเอามันครบผักก่อน เพราะลางคนเพิ่นก็ว่ามักบักเกษตร
ไว้รูดปื้ดดีตัวแม่ตุ
มา โอ้ยใส่กับเกษตรว่าแซ่บอยู่เด้อ
แซ่บอยู่
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อแม่น้องภูผา อันเพิ่นส่งอันนั้นมาให้
เอาแม่ตุ
ถุงยังถุงใส่กบเขียด
ส่งถุง
เอาถุงใส่กบ
ได้ได้สารพัดประโยชน์ล่ะพ่อใหญ่รุ่น
กระเป๋าใส่กบ
เจิมแท้ล่ะมื้อแลง
อืม
มันประมาณยังรุ่นกันบ่ติ
หนองคาย
แม่น
เพิ่นมา
เป็นนี่เนาะทางหนองคายฝนตกบ่เนาะ
ส่งมาแต่หนองคาย
ทางบ้านเฮามีซีรีส์อยู่ทางลงหน่อยเอากาแฟมายังโว้ย
จังจังไดบ้านเฮาบ่ตกเนาะ
อืม
มีแต่กึ่มมาซื่อ
นั่งดีๆนั่งดีๆบ้านเฮาจังไดบ่ตกนำเพิ่น
ตกทางใดบ่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาตกทางพี่โอ้มากินน้ำกันเด้อบัดนี้
อืม
หนองคายแต่กี้เฮาเคยได้ไปอยู่เนาะไปรุ่น
ไปอยู่ขึ้นมาซ้ำหมดเลย
หนองคายแม่ อันไปย่างข้างอัน ริมอันแม่น้ำโขงเดี๋ยวไปฟังนั่นอ่อนซ้อนไหลจังได๋สิข้ามไปได้ยืนคิดอยู่แหมไปรุ่น
ตัวคือบอกกันนะเอกมิวสิกเด้อ
ไปริมแม่น้ำโขง
ไปแถวที่เชียงใหม่
สะพานแล้ว
ได้ไปดีได้
แต่ว่าเฮาลุ้นกันว่ามื้อนี้ย่าสิได้กินบ่
ไปอันนั้น
น้ำแข็งมันน่ะใส่อยู่
ไปหาขายอัน
เรากำลังย่างน้ำใจหาดอยู่
ย่างใจหาดไปหาขายจักรยานบ่ปุ้ยสมัยตะกี้
ฟองมา
คันละจักบาทย่าไป
อันฟองหมาไหล คันละเจ็ดร้อยแปดร้อยก็มี หมาก็ไล่ทั้งบ้าน
ย่างไปหาขายจูงจักรยานไปติ
จูงจักรยานไป
เอาบ่ถีบให้เพิ่นเบิ่งบ่แม่น
มาเด้อทีมงานขายจักรยานนำกันตะกี้คือฮอดอยู่เด้อ อยู่ไทยแน่อยู่ แน่ทีมงาน
ย่ามไปขายวางได้จะมีตู้ขายจักรยาน
อันเอาจักรยานบ่พี่น้อง เอาจักรยานไว้ตาลูกตาหลานขี่บ่
แล้วตัวเขาบ่ขอตืมคือตัวไปขายปลา
ธรรมดาแล้วว่าติ
ส่วนมากกันแม่ตู้บ่ได้ลูกค้านำหมู่ดอกว่าปุ๋ยไปนำหมู่
บอกบ่เก่งว่าติ
บ่บ่เก่ง
แต่ตัวจักรยานมีสองล้อขอตืมอีกสามล้อ
เอาไปสามร้อยได้ป่ะ
หน้าตู้แล้วเอาความน่ารักไว้ก่อนพี่น้อง
ไปนำหมู่น่ะ
เรียกลูกค้าแต่เป็นสาวแล้วหวยว่ามันสิ
ครับอยู่ติ
ห่วยเดี๋ยวเราไปรุ่นจะหลุมติดตายย่ำคนแล้ว
อู้ร้องมือติ
คือเก่าแล้วแม่มันสิ
กาแฟนั่งรับติกาแฟ
จัง
อืม
ยังถูก
มันเปิดงานตัว
เปิดเรื่องเขาใจว่าติ
ได้ผักหลายๆคน เอาเจ้าได้ผักบ่ไปยังกัน
อยู่ โอ้ยหมดสามติวเดี๋ยวโจท่านสดอยู่
นะคะจะบอก
บอกให้พี่น้องมันฟังอยู่
ขายจักรยาน
เคยไป
เป็นมาฟังความเก่าความหลัง
นั่งอยู่ประตู
เคยไปจังหวัดไหนจังหวัดหนึ่ง
กันแอดมินบ่ฝืนกันนั่นเลย
อืม
เอา
เนี่ย
อืมพ้นไป
อืม
นี่มันบุญ
อืม
ถอยลูกถอย
บุญอยู่ส่งอยู่กันไว้จังซั่น
อยู่ทรงอยู่
มา
ผู้นี้หน่อยจ้อยๆ
ประตูเหล็กก็สูงแน่เด้เนาะปัญญรุ่นเนาะ
ผู้จ้อยๆสำนองไผอินตัวดิกี้
อืม นั่นเนาะจ้อยๆไปกับไปจิอัน บ่ได้แขนคักดอกเนาะรูดมันมันอัน
หน่อยจ้อยๆ
ตกล่างมันเลยหงายเลย
ตัวแมนโทมันสิหลุดนะ
อืม เยียบมันบ่ได้เป็นดาราเลย
ลูกข่อยก็บ่ได้ดื้อดอกลูกข่อยเกิดปีวอกว่าติ คือโดโลด
จำมาพี่น้องอะไรนับกับว่าท่านแอดมินตะหน่อยหน่อย
ของแท้เนาะ
<laughs> บอกปืนแอดมินแล้ว
เอาเว้าคักๆเด้อเจ้า
ดื้อ
บ่โลดซ้ำบ่อยู่ติ
มาไปกรุงเทพเนาะ
อืม
ดื้ออะไรพระพิษสิท้ายรูปให้ประตูหิว
หึ
หิวได้เสือลูกพอดี
แค่นตอนนี้ติ
ดื้ออะไรเลย จับนำมาท่าน
มาเด้อแฟนครับสมองสมบ่แล้วครับกินข้าวกันกินข้าวปุ่น กินข้าวโตโสความเพิ่นมื้อนี้
บ่ได้เว้า บ่ได้เว้าพื้นแอดมินเด้อ
โสความอยู่ของว่าบ่เลี้ยงพื้นลูกเจ้าของนี่ล่ะว่าติ
บ่ได้เว้าพื้นเด้อปฏิวัติหน้าซ้ำซ้ำซ้ำบ่ได้เมียเด้อเรียนนี่ปฏิบัติหน้าบ่ได้เว้าเด้อซ้ำเอ้ย
อืม
ไม่ได้บอกหมดเด้อติ อันกินนมมาสั่น
อืม
ส่งเท่าใดก็กินเบิด
เอายังบ่ได้แล้วอยู่นี่พี่น้อง
ส่งให้เท่าใดก็กิน
ตกงานก็ตกงานบัดนี้เฮาติ
นม
ส่งก็ส่งนมข้นเด้
เอา
นมหยังก็กินเบิดพี่น้องเลย
ส่งตั้งเรียงไว้กินหมด
ตีแก้วติฮะ ตีแก้วตั้งเรียกไว้ใส่ได้
พยานเห็นเด้อนายจิตกับนาซ้ำเด้อซ้ำไว้
ไผเป็นไผเบิ่งเอาเด้อติ
กินคักกินเนี่ยกินนมก่อนนะ
อายุแม่นสินได้กินน้ำเข้ามา
อืม นี่
อายุแอดมินได้กินนมอยู่
น้ำเขามาก็มีประโยชน์อยู่
น้ำคุณเนี่ยลูกกินบ่ติ
น้ำเขามาก็มีประโยชน์
ส่งให้จางๆก็กินใส่จนว่าเจียง
ออกออกก็ติ
กินดีกันเลย
กินบ่หีตัวเพิ่น
อืม
แล้วพ่อเพิ่นฉลาดปราดเปรื่องเลย
แต่พ่อ
ขอให้เป็นนมกินหมด
อ้วนนะไหม
มื้อเช้า มื้อนั้นบอกเพิ่นอยู่บอกแฟนคลับอยู่ว่า หลังจาก ต่อไปนี่ก็เราอาจสิได้ไปลุยสา สามพันแปด ก็บอกพี่บอกน้องไว้อยู่คอยติดตามว่า มื้อใดเนาะบ่าวปุ้ยเนาะ
ลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่ล่ะจุดหมายที่หนักๆแม่น
ไฟไฟต่อไปไฟต่อไป
ไฟแรกเลยถ้าแม่นมวยก็ชิงเข็มขัดล่ะครับ
อืม แม่น สิมีบ่มีสิหมานบ่หมานสิลงบ้านหรือบ่ลงบ้านติ
แม่น
การหาอยู่หากินบัดว่าล่ะพี่น้องเอ้ยก็ บางเที่ยเขาเจ้าเว้าขึ้นก็ส่งคือส่งคือ
จนกล้าซื้อบ่ล่ะครับ สามพันแปด
แม่นแต่ว่ามันก็ น่าสิมีอยู่ดอก มันก็เป็นของผิดพลาดแหน่ธรรมดาเนาะ
บ่พลาดดอกเพิ่นสิให้ได้อยู่
อืม
อืม
เพิ่นสิให้ได้อยู่เพิ่นรุ่น
บอกแล้วก็บ่ลืมดอกพี่น้องปลาแดกโอ้แซ่บอีหลี
หืม
คู่ครัวคู่คุณเด้อพี่น้องเอ้ยลองไปอุดหนุน ลาวเบิงครับอาจารย์ดาวบ้านดอนครับพี่น้องคู่ครัวคู่คุณ แซ่บรสชาตินี่
รับประกันคุณภาพแม่นบ่บ่ปุ๋ย
แม่นหอม
ใส่หยังก็แซ่บพี่น้อง
แม่น
ใส่ส้มตำ ก็แซ่บ บ่เชื่อก็ลองเด้อ
บ่แม่นว่ามีฮอดเบอร์โทรเด้เดี๋ยวนี้เนาะเบอร์โทรเพิ่นว่าสิไว้ใต้คลิปว่าซั่น
มื้อนี้บ่
อืม
แต่ก่อนก็สิสั่งทาง
มีเบอร์โทรให้พร้อม
Shopee กับราช
Lazada
Lazada โอ้ย
โอ้ย
ปากก็ได้
ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น
เบี้ยวผิดเบี้ยวไม่ก็ได้ดอกอืม
เบอร์โทรก็อยู่ข้างล่างเด้อพี่น้อง
แม่น เบิ่งอยู่นี่นั่น
ช่องทางการสั่งซื้อก็อยู่ลิงก์ข้างล่าง กดเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องอยู่ใต้คลิปนี่ล่ะ
แกง ข้าวปุ่นมันนี่ก็สุดยอดพี่น้อง
สุดยอดถ้าจับไก่ผิดพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ฮึ เลี้ยงไว้
เอาตกลงไปหาหมอบ่ขอเอกมิน
ไป
ฮึ
เด้ ไม่ได้แล้วเด้อพี่น้อง
ไปหอบปืน
ว่าประตูทับแต่น้อยๆจนออกว่า
หมอปืน
ผู้ที่ติดตามข่าวนี่ติ
แม่น
ขนาดนี้บ่ปืนเนาะป่านนี้สิโยงได้เมา
อืม บ่ได้เกิดได้หรอ
อืม บอกจากบ่าวปุ๋ยบอกจากวัยรุ่นเมตู่ทีมงานพร้อมเลยติ
ว่า
บ่ได้เห็นไปจักคนดอกขนาดนี้บ่ปืน เบิดเหตุเนาะว่า
เยียบมันพี่น้องเลย
อืม
เยี่ยมแม่นบ่ได้กินปลาแดกอาจารย์ดาวบันดอน
ไปอยู่บ้านตุ่มตัวเด็ก
ก็ใหม่ไปเรื่อยล่ะเนาะ
ตากับยายยังบ่รู้ปานนี้ไป เช่าบ้านเพิ่นอยู่ มาเด้อพ่อดาวบันดอนกินข้าวนำทีมงานกินข้าวนำลูกน้ำหลานน้ำน้องน้ำนุ่ง
ใช่ครับ
แฟนครับอยู่สมองสุบอนแล้วครับแซ่บๆกันมื้อนี้ มื้อใดบ่ได้ไปสาปลาบ่ได้ไปทางอื่นก็นี่ละ
โอ้
เอาอีกบ่าวปุ้ย
บ่ต้องบอกคำนี้ว่าติ
ครับแล้ว
ทีมงานบ่ได้กินนำ โอ้ยเห็นจักเสียเลยเห็นแซ่บปานนี้
ฮึ
เดี๋ยวเอาไว้ก็บ่ฟัง
พี่น้อง
มันแซ่บนำไก่พรุ่นบ่
อืม
แบบน้ำไก่
แซ่บแซ่บ แซ่บน้ำปลาแดกตัวไปรุ่น พี่น้องผู้ใดบ่ทันลองลองเฮ็ดเบิ่งเด้อน้ำยา
แต่ว่าปลาแดกลองได้อยู่ไปว่าไก่ไปรุ่นสิลองมันก็น่าจะว่าได้ติ
ส่งมาในบ่ปุ๋ยบ่ดิติ
เสียงยำมายำมาบ่เอิ้นลามแล้วชีบูมานี่
ผู้ใด
<laughs> บ้าวแล้วน้อง
บ่ถนอมเรียนงามติ
อืม
เอา
ตะกี้ใส่สยาปากแปร
อืม
ฝากไว้อีกเทียเด้อพี่น้อง
เอิ้นเลาอยู่เดะเลาบ่ได้ยิน
อืม
ไว้ไปอยู่ไปกินนะแซ่บนัวคู่ครัวดาวบันดอนจ้า
ฝากอุดหนุน ของปลาแดกแซ่บปลาร้านัวคู่ครัวคู่คุณคู่ดาวบดอนครับ
การันตีโดยอิสานบ้านดงน้อยกับบ่าวปุ๋ยจุผักเด้อพี่น้อง
แม่น สั่งทาง Lazada Shopee
โอ้
เอา
พร้อมเบอร์โทรครับอยู่ใต้คลิปนี่นะครับเบอร์โทรเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า